บ้านผมอะดวงไปยึดมาเนี่ย
ไฟเบา ไฟเบา
โอ้โหลูกแม่ง น่ารักน่าชัง
ไม่มีทางขึ้นเลยวะแป๊บนึงกว่าทางขึ้น อาจจะขึ้นผิดทาง
เอามึงมาช่วยสินะ
ฟีส
รู้ได้ยังไง
มาแล้วพี่ชาย
ฟีส
เสียงโคตรเหี้ยเลยคิมี่
อยู่ไหน อยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้แป๊บนึง
พี่ชายอยู่ไหน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วขึ้นละ
เออ
เอาแล้วไอ้เหี้ยนี่
ตัว fireball เมื่อกี้มันหายไปแล้ววะ
ไอ้เห็ดนี่คือของใครอะของคิมมี่เหรอ
Magic Missile
เห็ดของผม
Magic Missile
ยึดเห็ดมา
พ่อมึงเอาให้กูหน่อยเถอะ
อ๋อ
ฟีส ฟีส
อ๋อไอเห็ดที่มันเดินนะ
โอ้ กูตาย
ฟีส
ค้ามา
Magic Missile Magic Missile
ค้ามันไว้ครั้ง
เฮีย
Magic Missile
เดียวแม่งตามติดไปยันบ้านตามติดไปยัน
fireball
Fireball
ไม่กล้าหาทางมาหาเราให้ได้
ว่าแล้วของกูไม่ออกเลย Fireball
Magic
ที่อยู่ไหน
Fireball
ชิบหายละ
นี่ออกแล้ว Fireball Fireball
อ๋อ
กูแตก
โอ้ย ขอชุดของหน่อยครับ
กูเหนื่อยแล้ว
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน
คือก็เหนื่อยเหมือนกัน
ต่างกันโคตร
Wormhole
ไฟบอล
อ๋อ
เอ้า
โอ้ย
Fireball
ไปละ
Magic Missile
กูโคตรไม่ชอบไอ้นี่เลยวะ
Magic Missile ไม่อยากอยู่หนองน้ำแล้ว
ใครกดวาร์ปวะ
กูกลับบ้าน
ใช่กูเดี๋ยวละ
คือการกดว่า
กูจะกลับบ้าน กูจะกลับบ้าน ให้กูกลับบ้าน
มันมืดอ่ะทำไมมันมืดจังอ่ะ โอ้
กดบีวาร์ปกลับบ้านได้นะ
ไหนอะมาเน่เด้
Wormhole Wormhole เฮ้ยกลับบ้านไงอ่ะ
มันอ่านไม่ออกอ่ะ
กดที
กดบีไง
ตัวมันเล็กเกิน
อืม
กด B
บีบีบี แบล็ก เอ่อ
บ้าน
ไอ้เหี้ยที่ใช้ยังไงวะ นั่นใครอ่ะอะไรมาดิ
อะไรว่าไง
Fireball
ไปไหนอ่ะ ขึ้นหิมะเหรอ
หาของ
เออไม่อยากรู้
หาของหาอาวุธหาอุปกรณ์
Fireball
ไอ้เชี่ยนั่นก็ไม่เลิกสไปเฮอร์บอลสักทีเลย
ให้กูหน่อยเถอะ
And I'll make you a powerful magical soup.
Wormhole
ไอ้เทียประสาท
พูดดังๆพูดดังๆมันไม่ได้ยิน
มันไม่ได้ยินหรอเฮียคอกูจะแตกแล้วนะ Freeze Freeze ไอ้เหี้ย
สำเนียงมึงแบบไม่เวทมนต์พออะ ต้องฟรีซ
เอ็กซ์ลิบ อ๋อ กูอยากได้ Excalibur กูอยากได้มนต์ที่มันเท่กว่านี้คิมมี่
หาของอยู่พี่ หาของมาครับอยู่
Freeze
มึงอยู่ไหนเนี่ยมา
Fireball
บ้านมีอะไรบ้างอ่ะ
กูอยู่บ้าน
กูจะเอาของ
ขอเหี้ยอะไรไม่ให้ไอ้สัตว์บ้านกู
Fireball
มึงขโมยของกันด้วยนะ
Fireball
ไม่บ้านผมมันไม่ดอกอ่ะผมว่าต้อง
Fireball
ต้องบอกว่ามึงไม่ได้ยึดที่
อ๋อ
ทอง
มันไอ้นี่ไงเอาแล้วใครพูด fireball แล้ว fireball กูเด้งเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่รู้เหรอ
ดูดิคิเมะ
อะไรอ่ะ
เอาไปลองดิอ้าว เอาไปลองไปมา
โอเค
เฮ้ยมึง มัน
ไม่ได้
เนี่ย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 
จะอันนี้แล้ว
เอาเอาเอา
ใช่มันจะตีหนึ่งแล้ว
ได้ละได้ละ
เออเอาไปลองไปไม้ปะ
Fireball
ทำอะไรได้
Fireball
อ๋อ
จิ้มลงใต้ดินดูดิเออนั่นแหละ <laughs> เอาไปจิ้มดู
Freeze
เอาไปจิ้มมาดู
Freeze Freeze ไม่ออกอ่ะ อันนี้สิ
โอ้ยกูตก โอ้ยเกือบตายเหี้ย
Magic Missile ขนาด Magic ยังไม่ออกเลยเฮีย
<laughs>
Fireball กูพูดตั้งสามรอบกว่ามันจะออกให้กูที
ถ้าเล่น Kitchen War ไหมผมว่าน่าจะเพลินดีนะแต่นี่
เป็นอะไรนะ
Kitchen War ที่แจกฟรี
อ๋อ Chicken War นะ
Magic Missile ฮะ
มามึงรับยังอะ
พี่ไม้รับ
Chicken War
Kitchen War เร็วพี่
รับอะไรวะ
Kitchen War
ตรงไหน
Steam อะมันแจกฟรี พี่จะหารับอะไรใช่ปะ
จะครับสเปลยังไง
รับหรือยังครับ
มีรู้ว่าอยากเล่นจัง
นะ
เพลงอุ๊ยเพลง เกมอะไรนะ
Kitchen War ค่ะ
Chicken War
อ๋อล็อกให้กับแฟนนี่
Wormhole
เฮ้ยเฮ้ยใครมา
อ๋อ
ไอ
เวิร์มโฮ้
ไอ้นี่มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ยพับ
อะไร
เวทมนต์มึงเนี่ย นั่งใครอะ
มีรากไม้ปะที่บ้านอยากได้รากไม้จัง
ไม่เจอเลยวะ อ่ะ
ต้องไปเอาที่ไหนวะ
อ่ะมึงลองท่องคาถานี่ดู
เดี๋ยว อะไรนะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
ชิคอะไรนะ
ชิคกาดู
ชิคเก้นอะไรนะ
ชิคกาดู
ชิคาดูนะ
เฮ้ย ไอ้เฮียนี่
ที่กระดู
ชิคาดู ตัวเหี้ย
ที่มันแจกฟรีในตีมา
มารับเร็ว
อันไหนอ่ะ
รับ
แจกฟรี Kitchen War
<laughs> พวกเราเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ขนาดสุดท้ายไง
Chicken War อันไหนวะมึงแชร์ มาให้ดูได้ไหม
Kitchen Kitchen
อ่า
ไหนวะ
โฮ
ฮะอ๋อเออเจ็บ
โหเฮียกบโคตรสมจริงไอ้สัตว์อ่านที่บ้านกูเลย
กูจะตายอยู่แล้วก็ให้กูตายเถอะ
ไม่อยู่ไหนวะแชทแม่ง อ่ะส่งให้ละ
โดนกบแดกตายทั้งคู่
อ้าวแล้วใครตาย
ไอ้เหี้ย ฮะ ไม่เป็นไรเล่นเกม
อ๋อ
เล่นเกม
เอื้อดังเกินอ่ะ
ตกใจ
<laughs>
มึงเอื้อดังเกินจะตีหนึ่งอ่ะ เอาแล้วหัวโผล่กูเด้งวะตรงวะ
พรุ่งนี้เราจะไม่ไปทำงานกันเหรอ
เอาเปล่า
นี่คือ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไป
Magic Fire Magic Fire ออกให้กูทอ
เล่นดู อ้าวใครมาเนี่ยคิเมะ
สัตว์เลี้ยงผม
Magic Fire
อ๋อ
Magic Fire
<laughs> มันตามผมมันตามผม
นี่ไงไม่ตามละ
เอ้ ย
<laughs>
มันตามพี่นะใช่ปะ เออมันตามที่เก็บไป
อ๋อมันตามคนที่จับเหรอ
ใช่มันตามคนที่เก็บไป
Magic Missile
แล้วทำอะไรได้
Magic Missile
ก็ไว้โดดอ่ะ
Magic Missile
แค่นั้น
Magic Missile Magic Missile Magic Missile
อ๋อ <laughs> เฮ้ย
ต้องกระชับเว้ยมันต้องสั้นและกระชับ ประมาณนี้
เออมันต้องกระชับเว้ยมันต้องแบบพูดแบบ กระชับที่สุดอะ
ไม่ออก กูเบ่งคิงจะออกง่ายกูอีก
กูจะตาย
อ๋อแล้ว
เหี้ย ชนเวทมนต์ไม่ได้แล้วยังถือปืน เฮ้ยเหี้ยกบ แมว
เบา
<laughs> มันก็สั้นเกิน
มันไว้หาของอ่ะไอเนี่ย
เหรอไม่รู้ว่ะ
เออ
ลองเอาไปเล่นดูแล้วเผื่อหาของได้ดีขึ้น
จะหาอะไรไม่รู้เป้าหมายของมันคืออะไร
โอ
เออผมก็ไม่รู้ว่ะ
้ ใครถือไม้ช็อตอยู่ตอนนี้
เย้
ไม่มีนะ
กูฆ่าได้คนหนึ่ง
ไอ้คิมถือไม้ช็อตอยู่มันอยู่แถวลาวา
เจ้า
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ที่กูรู้แล้ว Gate Orb เอาไว้ทำเหี้ยอะไรเราไว้ส่องศัตรูไอ้สัส
พี่เอา ลูกแก้วมาส่อง
ไอ้คิมมันอยู่หน้าบ้านเราไอ้แม็กวับกลับบ้าน
ลูกแก้วนะอ๋อลูกแก้วไว้สองคนใช่
ให้มึงลองไปดูดิเอาไปก็กดค้างอ่ะ มึงจะส่องไอ้คิมไม่
อ่ะ
ลูกแก้วไว้สองคน
ก็ไม้ ไอ้ลูกแก้วเนี่ย
เอาไป ดาเกียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาไป กดอะไรค้าง
ล็อก
กดคลิกซ้าย
คลิกซ้าย
ล็อก
ฮะ พี่ใหม่มึงมาไงเนี่ย
ไม่เนี่ยบ้านผมพี่อะไร
กลับบ้าน
เอ้า นี่บ้านพวกมึงเหรอ
ไอ้
อ้าว
เออ
ดัก
เอากูขอโทษ โอ้ย
คิมมี่อะปล่อยไว้
อ้าว
พี่ควรบอกไอ้คนที่มันฆ่าคนไปทั่ว
อะไรกูทำอะไรกูเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะคิมมี่
ตกไง
แม่
เอ้ยเอาไปทำไมจะครับผม
ต้มซุป
เอาอะไร เอาอะไร
วางกบดิวางกบดิจะครับผม
นี่ไง
ไหนกบวะ
เมจิกมิสไซ
ไอ้ดีมันก็หยุดใช่ไหม please please please
ก็ไม่ได้กลัว
เฮ้ยมึงแช่ดิ please please ช่างแหวงไฟบอล
ขวางทำไม ขวางกันทำไม
ฟีส
มึงอยากแข่งกูทำไมไอ้ฟ้า
เอาเจ้ามึงเออ
ไฟเบา ไฟเบา ไฟเบา
มันติด
ไฟเบา
กูดาวมันติดกูดาวไอ้นี่มึง
ไฟเบา
กูดาว
ไฟเบา
เดี๋ยวไป
ไอ้นี่ไม่หยุดนะไอ้นี่ไม่หยุดนะ
ไฟเบา
อะไรอ่ะกบกับไม้
มันอยู่ หลังหูกูเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้บอลเนี่ย
ไม่มีกบอ่ะพี่แฟงมานี่ว่าพี่แฟงมานี่เอากบมาให้หน่อยดิ
เอาไงอ่ะ
ก็หยิบมาให้ผมว่าไอ้ก็จะมาบ้านผมเลย
แล้วกูจะหากบจากไหนเนี่ย
เอากบอยู่บ้านพี่ไม่ใช่เหรอ กบมัน
ไม่ได้เกิดบ้านไม่ได้เกิดบ้าน
เรื่องว่ะ
พี่ได้ปากกบยัง
ป่ากบไหนวะ
ไฟเบา
ที่มีกบอ่ะ
ไฟเบา
ไม่มีไม่มี ไม่ไม่ได้ผ่าน
ไฟ
ไต่ไม้
ไม่ได้ผ่านบ้าน
ไม่บ้านพี่ยึดปากกบยัง
ป่ากบเหรอไอ้บ้ายึดอย่างวะ
ปากกบกูยึดแล้ว
ไอ้ไม้แม่งเผาไปทั่วแล้วนั่นน่ะ
เอากบมาให้ได้กบมาให้หน่อย
ไม่ทันแล้ววะถึงอยู่บ้านมึงอะ ไอ้ไม้ไหนวะ
ไม่เอาเอง
ไอ้เหี้ยทำไมมาโศกคณะฆาตกรรมจังวะตรงเนี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
เฮ้ยผมอยู่บ้านพี่แล้วแม่งมาเกิดตรงนี้เลย
ไหนมันสองคนยังไงเฮ้ยบอกกูทีดิ
กดคลิกซ้ายไงพี่คลิกซ้ายค้าง
อ๋อเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นรูปอย่างเงี้ยนะ
ไอ้มันเห็นจอเลยอ่ะมันเห็นจอที่
กดค้างนานๆหน่อยแล้วก็หันไปหันมาก็จะเห็นแล้ว
ใครมันถือ magic missile ไว้ไอ้สัตว์ <laughs> กูเห็นด้วย
ใครไม่เก็บไม้เท้าขึ้นมาไอ้คิมนี่หว่ามันอยู่บ้านกูนี่
ก็มันเกิดที่เนี่ยพอดี
เห็นกบปะ
ไปละเอากบละ
เดี๋ยว
เมจิกมิสไซ
ได้กบละ
เฮ้ยไอ้เฮียนี่มันใครมันพูดก่อขู่กูวะไอ้สัตว์
โอ้ ไป
มีไม้กูรู้นะมึงอยู่ไหนมึง
อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่
แต่บ้าน
เจอกูแน่
ครับ เงียบ เงียบ เงียบ
ฝั่งบ้านมึงมันจะมีไอ้ลูกแก้วเว้ย ฝั่งบ้านกูมันจะมีกบ
ไฟบอล ไฟบอล
บ้านผมมีคริสตัล
มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย
นี่คืออะไร
เฮียกูไม่กลับบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มัน ไอ้เหี้ยนี่ล่อกูนะไอ้เหี้ยนี่ล่อกูนะ
นี่คืออะไร
อีบายไม่โคตรเลวไม่อยู่ข้างบนแล้วไม่กัดกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย อยู่ไหน
มึง
เออไอ้นั่น
ทำอะไรเนี่ยคิว
ไม่รู้ว่านี่ทำอะไร
เสียงจิ๋วด้วย
ทำไมคิวมึงเสียงขนาดวะ
พี่ป๊อปย่อส่วน
อยากรู้อ่ะ
มึงก็ส่วน อะไร
ชี้กดค้างชี้
อ้าว เฮ้ยกูย่อส่วนเหรอ
ไม่
ไฟเบา
แต่
ไม่
ย่อส่วนดิ
ไอ้เหี้ยข้างบน
ย่อส่วนดิ
ไฟเบา
เมื่อกี้ดิ
ไหนไหน
ไฟเบา
ใครมันไฟเยอะบอกเหี้ยอะไรเปล่าวะ
เอ้ยแล้วทำไมกูวาร์ปมา กูไม่ได้จะเข้าวง
เอ้บ้ากูอยากย่อส่วนอ่ะย่อส่วนกูดิ
มันต้องให้คิมย่อ
กบที่นี่ทำอะไร
ไอ้คิมย่อส่วนกูดิ
ไอ้เคี้ยวไม้กบโคตรกระจอกเลย
เราเหี้ยอะไรได้ ขอบคุณมากเดี๋ยวกูไปตบอีไม้กันอีไม้ไหนวะ
มันไม่รู้อ่ะมันคือแก๊ป
อย่ายุ่งกับกู
แก๊ปหาก็ไม่ได้
มันอยู่บ้านกูเหรอ
เฮียนี่คือตัวอะไรอ่ะ ตะขาบเออ
โกเลมอ๋อไม่มีหินนะมีหินหรอวะพี่มีหินปะ
หินอยู่บ้านนะเหมือนจะมีนะอยู่บ้านเลย อีไม้อยู่บ้านเราเนี่ย
กูไม่รู้เออบ้านอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
แต่ไม่ใช่บ้านกูอะ
ใช่อีไม้อยู่บ้านเราปั๊บโอ้โหในแผนที่เหี้ยอะไรเนี่ย เจอกูแน่
มีปุ้นด้วยว่ะ
มีปุ่นจะดูดปุ่นบ้านกูไอ้เหี้ย เอากูตัวเท่าเดิมแล้วเหรอ
เฮียใครกูจะแดก
แล้วดื่มชาไปทำอะไรได้วะ
ทาไปทำอย่างนี้ไง
ก็ดื่มชาเออดื่มยามันไปทำอะไร
ถ้าเป็นไม้จะเป็นยาคิว ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นยาฟื้นฟูมานา
Give me an ingredient,
อ๋อ
and I'll make you a powerful magical soup.
แมจิโกสู้
โอ้เหมือนจะผสมได้หลายอย่างด้วยว่ะ เหมือนจะมีสูตรผสมนะ
Magic Missile
อืม
Magic Missile
อันนี้ทำ
ยีนี่ไม่หยุดมึงอยู่ไหนไอ้วิจิพิไซมึงอยู่ไหน
กูไม่ได้จะไล่เสียพวกมึงกูจะไล่ให้มันออกจากหนังสือกูไอ้เหี้ย
หินนะไปเอาหินมา พี่แฟงเอาหินมาด้วยนะพี่มา
Magic Missile
ไม้ถึงว่า
จะตีสอง สวัสดีครับพี่แฟรงค์
ปกติกูทำเหี้ยอะไรวะ
เอาหินใช่ปะ
เอาหินเอาหิน
เอากี่หินอ่ะ
สี่ก้อน
สี่เหรอ
ไอ้เหี้ย
คือจะไม่ต้องไปกลับไง
โฮ
Please
ใช่ป่าวะแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อใช้ห้าก้อน
อ้าว Please Please
เอ้ยใช้สามก้อน
ไอ้บ้าเลย
สามก้อนสามก้อน
เออ
มึง
รู้แล้ว
กูหยิบมา
ต้านเวทแข่งกูเหรอ
สี่ก้อนแล้ว
อะไร
Please Freeze freeze มึงแข็งดิวะ freeze มึงแข็งดิไอ้เหี้ยดิมึง
กระบอล
ไอ้เหี้ยไปไหนไปไหน
Magic Missile Fireball
โอ้โหใช้เป็นเวทเดียว เจอกู
เฮ้ย
เอาดีนะดีนะ
Fireball
โอ้
Fireball Fireball
โอ้ย
Fireball
เจอกูแน่ลองแวบ
Fireball
ไปสู้มันทำไมในเมื่อมึงหยิบมันได้อะแบบเนี้ย
Fireball Fireball Fireball
ไอ้เหี้ยกูใช้เวทน้ำแข็งไม่ได้
มึงไม่มีความ
มา
มึงไม่เย็นอะ
อีมามันโกงกูเฮ้ยหมวกทำอะไรได้
อะไรกูไม่ได้โกง อะไรคือกูพูดว่าคำว่าโกงแล้วมึงยิง fireball ออกไป คืออะไร คิมไม่มีน้องหลังจากพี่ไปฝึกวิชามาแล้วนั้น
โอ้อะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้อะไรเลยนอกจาก fireball
ไอ้หินก็ตก ตายเลย
ทีละครึ่งหลอด
ได้เหรอ
เออ
เฮ้ยเจ๊กดเลยไม่ตีด้วย
เอ้ยแล้วมาแทงกูทำไมล่ะไอ้คิม
ไม่เชื่อฟังไม่เชื่อฟังเลยโตน
ไม่รักดี
แต่คืออะไรกูไล่มนต์ใส่ตัวเองตาย
เฮ้ยทำได้ What the fuck man Fireball Fireball โอ้ยเจ็บจังเลย
Fireball
กูไปนอน
Magic Missile
กูไปนอนก่อนได้ไหมกูไม่ไหวแล้วไข่จะขึ้นแล้ว เอา
มาดิดิมาดิดิ
ไอ้ golem แม่งเก่งจัดเลยวะ golem มันไม่รับเวทอะไรเลยอะ
เจอกูไอ้สัตว์
อุ้ยเหลืออะไรเนี่ยกบกบ
โอ้
เนี่ยเอากบไปสามอัน
ลิงโอ้บิงใช้ง่ายอยู่แล้วเนี่ย บิงแม่งสะกดง่ายสัตว์เลย แต่ freeze ไม่ได้เลยแหละแต่ก็ออกเสียงผิดวะที่จะอ่านออกเสียงเนี่ยดูหน่อย
เก็บดี
เมื่อกี้เรียกพี่ว่า
โอ้ ย
ได้แล้ว
เรียกว่า
เราควรจะสะกดคำว่า freeze ยังไงดี
สะกดก็ F R
เออ
ฟี
E E Z E เนี่ย
มันไม่ออกอ่ะ
ฟีส
ยังไงนะพี่
freeze ที่แปลว่าแข็งอะนะ
ยับ
ไอ้บ้า
ไอ้แล้วฟีสเข้าหัวนี่
เนี่ยเจอกูไอ้สัตว์ แต่บลิงใช้ง่ายจริง
ฟรี
ใครมันเย่อะไรวะ มึงมายึดบ้านไอ้คิมมี่ทำไมเนี่ย
ไม่รู้ฟีส
Freeze
Freeze
อะไรใหม่ไหน Freeze
จริง
Freeze
Freeze Freeze
ฟีส
Freeze โอ้ยเหี้ย
ยืนตรงเนี้ยอ่ะมึงจะยิงฟีสกูโดนไหม
ไอ้เหี้ยมัน อ๋อต้องมีกระดกลิ้นด้วยเหรอ
คิม
วะ
ว้า
ไปยึดบ้านเรา ยึดบ้านเราคืนมาก่อนพี่เกิดไม่ได้
แล้วถ้ากู TP กูจะ TP กลับไหนอะ
มึงก็รีบยึดสิ
ไอ้คาถา
กูทำไม อุ้ย
เดี๋ยวรู้ทำไง
ที่เหมือนการเคลื่อนที่เว้ยหน้าไปหลังหลังไปหน้าซ้ายขวาหน้าหลัง
อ๋อ มาละ
วันจีบไปซะ ยี่บินได้เลย
โป่งไง
เอ้ากูว่าโผล่บ้าน
ฮะ
What the fuck
งั้นเนี่ยมีอะไร
อะไรอะ
ไอ้เฮ้ย
กระโดดดิ
เสียงไอ้คิมมี่อย่างเฮียเลยในเกมอะ เสียงไอ้คิมมี่แบบ
ก็ไม่ได้เกิด
เออเอาขอโทษ
แล้วเกิดแล้ว
ฟีส
ไอ้เฮียนี่แม่งเล่นใหญ่นะมึง ไฟบอล
เออ
แล้วเฮียอะไรอ่ะอ๋อ
อะไรอะ
Wormhole
มันถุยอะไรใส่กูอะ
Wormhole
ไม่มีอะไรพี่
ทำไมกูเดิน
Wormhole ออกมาสิเฮียกูจะกลับบ้าน
โอ้
หมดแล้วเราแล้วไม่มีอะไรทำละ
วิธีใช้
แต่กูชอบมันนี่วะ
ก็คือให้มึงพูดว่า wormhole ทิ้งไว้ที่บ้านมึงก่อน แล้วมึงค่อย
ผมมีสัตว์เลี้ยงสองตัว
Wormhole
โกเลม
โอ้แล้ว
กับน้องกบไอ้กับน้องมัน
อาจจะต้องนอกบ้านปะในบ้าน
มึงรู้ป่ะ
ไอ้นี่มันติดเดี๋ยวพี่
ตอนเนี้ย กูสิ้นหวังแล้วเว้ย
สิ้นหวัง
กูสิ้นหวัง
Please
เวทมนต์กูจะไปปืนคนแล้ว
โอ้ย
ปืนกล
ปืนกล
ฟรี
ไฟเบา
อ้าว
ไฟเบา
ไอ้ไบ
ไฟเบา
พี่ด้วย
ไฟเบา
ไอ้นี่มันไฟเยอะบอกไม่อยู่
ไฟเบา
โอ้ย
ไฟเบา ไฟเบา
ปีด เหี้ยคิม
ไฟเบา ไฟเบา
ซ้ำศพเลยได้
ไอ้คาถากลับบ้านใช้ไงนะ
Magic Fire
มันต้องใช้คำอะไรก่อน
Magic Fire Magic Fire
ฟีส
เฮ้ย
Magic Missile
ฟีส
Magic Missile
ฟรีฟรี
ชะตากรรมเดียวกับกูอะอ้า
จุดๆฟรีสก็ไม่ออก
ปีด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 
จะของกูนะ มันไม่ออกมาตั้งนานแล้ว
ฟรีส
Freeze.
ฟรี
Freeze.
Freeze
แข็ง
Freeze Freeze
Freeze
Freeze เฮ้ยแต่ออกอยู่ว่ะออกว่ะ
Freeze.
มาดีใครแข็งก่อนตาย
Freeze. Freeze.
Freeze
Freeze.
Freeze โดนกู
ฟรีส
มึงจะมาแช่กูทำไมหรอไอ้เหี้ยนี่โอ้โห
ฟรี
ไอ้เหี้ยนี่ทีมเดียวกูอยู่ปะเนี่ย
ฟรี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  Fireball
ฟรี Fireball โดน
ไม่ได้ทำแล้วอ่ะเล่น Kitchen War น่าจะสนุกกว่า
Kitchen War คืออะไร
ไอ้เกมเนี่ย
อ๋อ Chicken
พรุ่งนี้คิมิ
งั้นกูไปนะเจอกัน
Freeze
แล้วเหรอ
เออ
อ้าวเลยครับ
Freeze.
เอ๊ะจะมาฟีดเหี้ยอะไรข้างหูกูอีกเนี่ย
ไม่จบไม่จบ
ไอ้เหี้ยฉากที่ถูกตัดออกจากไอ้นี่ดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ สอบคัดเลือกไม่ผ่าน
กูไม่ได้รับ กูไม่ได้ถูกรับเลือกจาก
มันต้องกระดกลิ้นด้วยไม้มันต้องแบบรอเรือด้วยอ่ะ
เราเล่นครบชั่วโมง
กูกระดกลิ้นจนกูไม่รู้จะกระดกยังไงละ
ออกอยู่แล้วเว้ยบางทีอ่ะบางที
มึงแค่เปิด Google Translate เนี่ย
<laughs> มันจะออกอีกเหรอวะ
ที่ถูกต้องให้มึง
กูอยากรู้วะกูอยากรู้เลยวะนั่นแหละกำลังจะลอง
ฟีสแม่งน้ำลายเต็มไมค์ได้ใส่
เชื่อจริงกูเชื่อ
อันไหนอ่ะ ไอ้ Kitchen Wall
ส่งให้แล้ว เออ
จะเล่นอีกเหรอ
Kitchen Wall เฉยๆอ๋อเจอละกูผิดอ่ะ
ฮะ
กูคงยังไม่ตายใช่ไหม
ตายอะไรมึงก็พักสิ
สักหน่อย
เนี่ยไข่กูจะขึ้นจริง
โอ้โหเฮียบังคับเล่น tutorial แล้ว
ไหมมึงไม่ไหวแล้วไหม
ๆกู
ออกจริงด้วยวะ
เนี่ย
ออกจริงด้วยวะก็เจ๋งอ่ะ
<laughs> นี่ไงมึงก็ตั้ง soundpad ไว้ไง ใช่ปะล่ะ
เออ
ตั้ง soundpad แล้วมึงก็ spell มึงไล่เลย
ก็เจ๋งอ่ะ
อุ้ยมีภาษาไทยด้วยเกมนี้
ยังไม่โหลดเลย
แล้วกูไปนอนแล้วไข้กูขึ้นแล้ว
อ่ะ <laughs> โอเคเจอกันเพื่อน
โชคดีเล่นจะเล่นต่อมาเกมเนี้ย
กันครับ
พักเถอะไอ้เหี้ยหัวกูจะปวดกับฟรีซแล้ว
ไม่เล่นกู refund <laughs> กูจะ refund แล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่ก็สนุกดีนะก็ไม่แย่ขนาดนั้น
เอาไว้เกมเต็มมาเจอกันใหม่ตีนี้
รีฟันก็น่าสนใจกว่า
เออ refund มันจะขึ้นราคาดิ
อ๋อ
อยากได้คาลิเบอร์อ่ะเค้กคาลิเบอร์หาจากไหนวะ ไม่อยากไปดูสาร spoil ด้วยไอ้เหี้ย
ถ้าหาจากไหนอะนั่นคือประเด็น
น่าจะต้องหาจาก สักที่หนึ่งที่มันแปลก
เนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ต้องไป ไปแล้วด้วยแล้วกัน
แม่งมีระเบิดโต๊ะด้วย
ๆอืม เจอกันเพื่อน
เจอกันเจอกัน
ไงครับพี่
<laughs>